รีวิว Van der Sar ตำนานใหม่ 107 นะเดี๋ยวลองดูแล้วกันว่าร่างนี้ของเขาเนี่ยจะโคตรสุดโคตรเซฟหรือว่าจะตรงเป็นตุงนะก่อนไปดูคลิปก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเป็นใจพี่ด้วยนะครับน้องๆเกมนี้น่าสนใจนะครับเพราะว่าคู่แข่งเราเนี่ยเขาก็ใช้ประตูคือ Van der Sar เหมือนกันนะนี่นะครับเดี๋ยวลองดูแล้วกันก็วัดไปเลยว่าประตูผมกับประตูเขาใครจะเหนียวกว่ากันนะจริงๆก็เนี่ยมันก็ตัวเดียวกันนะดู Van der Sar โอ้โหเนี่ย Van der Sar คู่แข่งออกแรงไปหนึ่งตุงแล้วนะโอ้ยสวยแล้วว่าหลุยส์ซัวเรสคู่แข่งหลุดไปแล้วหลุยส์ซัวเรสโอ้โหนะ Van der Sar ครับนี่ช่วงยาวเป็นไงสูงยาวเข้าดีโอ้โห ถ้าเป็นประตูตัวเล็กนี่ผมว่าเข้าไปแล้วนะลองดูลูกนี้นะโอ้โห เต็มไม้เต็มมือหลุยส์ซัวเรสหลุดไปอีกแล้วครับนะ Van der Sar โอ้โหโอ้โหเรียบร้อยเลย Van der Sar กู โดนเรียบร้อยโอ้โหหลุยส์ซัวเรสยิงไกลโอ้โห Van der Sar ครับใช้มือไม่เป็นครับใช้เท้าโชว์เด็กมันนะฮะโอ้โห เดี๋ยวดิเช็คของหน่อยดิเช็คของหน่อยดิโอ้โห เอาโอ้โห Van der Sar คู่แข่ง Van der Sar คู่แข่งออกแนวหลุดแอกแนวรั่วโอ้โห จบเลยรีวิว Van der Sar คู่แข่งจะเซฟไม่เซฟโอ้โห สองดอกสองตุงครับเรียกว่าตรงเป็นตุงอะ Van der Sar คู่แข่งโอ้โห โซโบโชว์ยิงไกลทีนึงโอ้โห Van der Sar คู่แข่งนะโชว์การบินปัดอย่างสวยงาม นะคือประตูผมมันไม่ค่อยได้เซฟอะนะครับถ้าผมไม่ปล่อยก็คู่แข่งไม่ได้ยิงอะง่ายๆน้องรีวิวมันยากนิดนึงอะพี่เก่งเกินไงอ่ะผมปล่อยไก่นะลูกนี้ปล่อยไก่ปล่อยไปเลยปล่อยไปเลยดูดิเรียบร้อย นาซาโดนไหมโอ้โหนาซาเซฟอ่ะ แล้วนาซาโอ้โหบินสวยงามอ่ะ นาซาคู่แข่งโดนไหมนาซาโอ้โห
Sale el error del rival. Madre mía.
ตรงเป็นตุงนะครับน้องๆ
No ha mirado ni al portero.
โอ้โหคันโตน่ามาที่นาซาได้เซฟไหมโอ้โหตรงเป็นตุงจริงนะครับน้องๆ Van der Sar ของคุณภาพนะครับใครอยากจะโดนยิงเยอะๆเนี่ยเปิดมาได้เลยเอ็ดวิน Van der Sar บัดซบแล้วบัดซบแล้วโดนนี่น้องโอ้โหเบลโอ้โหเรียบร้อยโอ้คันนาเรียบร้อยเรียบร้อยเป็นไงนี่ครับพลังของ Van der Sar นะครับโอ้โห พลังของ Van der Sar นะครับใช้สายตาเซฟแบบเมื่อกี้คืนกัน Van der Sar ไม่ค่อยได้
Ahora queda ver una cosa. ¿Quién será el que aproveche mejor las oportunidades que consiga?
บอลเลยนะ Van der Sar ยกหูใจดี นะ
Van a tener que poner toda la carne en la...
ใจดี นะ
Yo diría que están...
โอ้โห Van der Sar ครับน้อยน้อง มาเน็ตเวทโอ้โห เกือบโดนนะ โอ้ยโอ้ยโอ้ย Van der Sar โอ้โห super save อีกแล้วครับพี่น้อง super save อีกแล้วครับพี่น้องโอ้โห ครับ บานุชีโอ้
Demostrar que también son capaces de hacerlo, ¿eh?
โหบัดซบบันไลไส้บัดซบบันไลไส้โอ้โห เรียบร้อย
Campo, ¿eh?
เรียบร้อยตำแหน่งที่หลุดนี่คือตำแหน่งของปานุชีนะครับแล้วหลุยส์โซเลโอ้โห นาซาคุ้มค่ากับการเปิดจริงๆโอ้โหมาราโดน่าหลุดชิบหายแล้วมาราโดน่าหลุดแล้วโอ้โห เป็นไงครับ เป็นไงครับ
¡Palo le ha dado al poste!
สุดไหม ฟานเดอร์ซาสุดไหมล่ะ คู่แข่งหลุดเดี่ยวอ่ะนี่คือบารมีนะอันนี้เขาเรียกลูกบารมี
La despeja.
นะครับไม่เข้าดูความนิ่งแล้วแน่นอนนี่ดูความนิ่งถ้าเป็นประตูคนอื่นนี่ลนเนี่ยเป็นไงประตูคนอื่นนี่ลนลนนะแกไม่มีรีบไม่มีลนดูเป็นไงโอ้โหเป็นไงครับประตูทั่วๆไปนี่รีบล้นหมดแล้วนี่ดูสเต็ปนะฟานเดอร์ซาเป็นไงแล้วดูสเต็ปนี่ชั้นเชิงโอ้โหเป็นไงชั้นเชิงลูกหนังอะชั้นเชิงลูกหนังดูกระดูกคนละเบอร์เนี่ยเป็นไงกระดูกคนละเบอร์เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมแล้วโดนไหมไม่โดนเป็นไงครับ
Thuram. Vieira. Se queda con la pelota.
น้องๆ
Tiene ganas de estrenarse, pero se hace con ella.
สุดไหมล่ะ นี่ดู ไป พาบอลไปเลยเองเลยไปคนเดียวโอ้โหโอ้โหมาโลน่าอะไรความผิวเรียกว่ากระดูกแบบคนละเบอร์กระดูกมันคนละเกรดเลยน้องๆ
Thuram. Vieira.
ดูต่อบอลสามเหลี่ยมต่อบอลแบบสามเหลี่ยมโอ้โหนี่
Van der Sar. Maldini.
ดูเป็นไง สรุปภาพรวมของฟานเด
Termina la retransmisión.
อร์ซานะครับร่างนี้ที่ได้มาเนี่ย
Gracias, Julio. A mí me da que hoy hay gente con ganas de revancha.
ก็ 107 นะถึงแม้ว่าไม่มี สกิลวิเศษก็ตามนะ
Buenas noches.
ผมบอกเลยว่าโคตร
No, gracias a ti.
สุดโคตรเซฟนะครับจังหวะเซฟสวยๆเนี่ยก็เยอะนะฮะจังหวะที่แบบหน้าโดนมันก็โดนเช่นหลุดเดี่ยวหรือจ่อๆอย่างเงี้ยแบบมันก็โดนได้นะแต่ว่าภาพรวมแล้วผมว่าเขาเซฟเยอะมากๆนะถ้าเล่นไปเรื่อยผมว่าน่าจะเป็นประตูระดับท็อปเลยนะภาพรวมแล้วคือดีมากโดยเฉพาะแบบสรีระร่างกายนะผมชอบนะตัวสูงใหญ่และจังหวะกระโดดอะไรอย่างเงี้ยบางคนบอกว่าเฮ้ยกระโดดสวยแต่ส่วนตัวผมคิดว่าน่าจะเป็นเพราะว่ารูปร่างเขาแหละมันสูงแล้วบินอะไรเงี้ยมันเลยดูสวยนะภาพรวมแล้วฟานเดอร์ซาเหนียวหนึบนะครับเปิดได้เก็บได้แน่นอน
Chao, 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 chao.